SUPERSTAR Showcase สัปดาห์นี้ มีน้องๆคนเก่งขึ้นเวทีโชว์ความสามารถ ทั้งร้องเพลง เต้น เล่นดนตรี ซุปเปอร์สตาร์ดาวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ได้แก่
Rain so slowly and I empty you. Can the lonely take the place of you? I sing myself a quiet lullaby. Let you go and let the lonely in to take my heart again.
อย่าทำให้รักได้ไหม เพราะมันยิ่งปวดใจ ยิ่งเธอนั้นทำตัวดีเท่าไร ยิ่งทำให้หลงรักเธอเกินไป ห่างกันสักพักได้ไหม ให้หัวใจมันล้างเธอออกไป เพราะฉันกลัวจะอยู่ตัวเองไม่ไหว ถ้าห่างกันคงพอกัน Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Are two eyes so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky.
คลิปหน้ามาร่วมลุ้นกันว่า ใครจะเข้าไปชิงตำแหน่ง Best of the Week Superstar Showcase สนับสนุนโดย Superstar Academy Believe in Yourself สัปดาห์หน้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase
สำหรับทุกคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเราในวันนี้ ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็น แล้วคุณล่ะ มีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหม
ก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
ผมอยากเป็นนักดนตรีครับ
กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะคิด และกล้าที่จะลงมือทำ
เพราะพวกเราเชื่อว่า
ทุกความฝันเป็นจริงได้
Every dream
is
possible.
หลักสูตรปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาดนตรี สาขาศิลปะการแสดง วิทยาลัย Superstar College of Asia